ครับช่างอันนะครับ วันนี้มารีวิวหน่อยนะครับ IPBox สอง นะครับ ตัวนี้ IPBox สอง เป็นเครื่องโปรแกรม Universal นะครับ ใช้กับ Nand สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้ เป็น IPBox สอง นะครับ Dealer by พี่แจ็คนะครับ แจ็คมือถือ จะมารีวิว ในส่วนของ การย้าย Nand ข้ามรุ่นนะครับ อันนี้ผมใช้ Nand ของ iPad iPad mini หนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมาทำการ ทำการ read ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู อันนี้ไม่ใช่ Nand ของ iPad นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเฉยๆ ขั้นตอนการ ย้ายข้ามรุ่นนะครับ ก็ จะใช้ในส่วนหัวข้อของ Nand Flash นะครับ แล้วก็ทำการ read ไอ ดี ให้เจอตัว Nand ก่อนนะครับ ดูว่า Nand ตัวเนี้ย รหัสนี้เป็นซีรีส์ไหนครับ ครับทำการ erase นะครับ erase all นะครับ หมายถึงว่าทำการ format ทั้งหมด แล้วนี้ติดปัญหานะครับ คือ Nand นะครับ ยกออกมาแล้ว Nand เสียนะฮะ restore ไม่ได้ติด error เก้านะฮะ งานย้ายบ้าน โอเคครับ จากนั้นเราก็ติ๊กเลือกที่ iPhone ห้า นะครับ iPhone ห้า อ่ะ โอเคครับ เลือกไอ เลือกเป็นอะไรก็ได้จนจนถึงเนี่ยที่ยังเป็นสีดำอยู่นะเนี่ยสีดำแสดงว่า สามสิบสอง นะครับ ถ้าเกิดสีน้ำเงินจะเป็น หกสิบสี่ บิต ผมจะเลือก iPhone ห้า iPhone ห้า ปุ๊บ ผมก็กรอก serial อะไรก็กรอกเข้าไปนะครับ เลือกสีนะครับ สีเป็น สี่ เอส ห้า iPad สามสี่ นะฮะตัวนี้ เลือกเป็นสีดำนะครับ โมเดลนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรไป ให้เราไปเทียบค่าตารางตามตัวนี้ก็ได้นะครับ ตามตัวนี้นะฮะ เทียบค่า ตารางนะครับ สมมติว่าเราได้ โอเค เราได้ทุกอย่างเป็นครบตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกไฟล์บูต ไฟล์บูตในที่นี้จะอยู่ในไฟล์ โฟลเดอร์ IPBox สอง นะครับ ตัวของตัวโปรแกรมเองนะฮะ ให้เข้าไปที่ System นะครับ Drive Boot สามสิบสอง บิตนะครับ ให้เราหาเป็นซีรีส์ของ device ที่เราต้องการจะทำการเปลี่ยน Nand นะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็น iPhone ห้า ครับ แล้วก็ดู ดู Nand ด้วยว่า Nand ที่เราใช้อ่ะ อ่าเบอร์อะไรครับ จี เอส จี บี เอ็กซ์ นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำการหานะครับ iPhone ห้า จี เอส จี บี เอ็กซ์ สอง นะครับ สอง จี เจ็ด บี สอง เจ แอล เอ ศูนย์ หนึ่ง อ่าครับ เราเจอแล้วเราก็ติ๊กเลือกขึ้นมานะครับ พอติ๊กเลือกมาปุ๊บพวกนี้จะเปลี่ยนใหม่นะฮะให้เราใส่ serial ไปใหม่ ใส่ serial ไปใหม่ สมมุติว่า serial ผมตัวนี้แล้วกัน โอเค ใส่ serial ใหม่ อ่า ใหม่ปุ๊บ โมเดล โมเดลผมเป็น iPhone ห้าสอง ห้าสอง ก็เป็น เอ หนึ่งสี่สองเก้า โมเดลนะครับ อ่า A หนึ่ง เอ หนึ่งสี่สองเก้า อันนี้เป็นโมเดลเครื่อง โมเดลเครื่องเราก็ไปดูว่า เอ หนึ่งสี่สองเก้า เนี่ย อ่า สีดำ สิบหกกิกนะ เนี่ย ในเนี้ยเราเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรนะ วันนี้ผมก็จะเอาเป็น เอ็ม ดี หกห้าสี่ นะ เราก็ใส่ เอ็ม ดี หกห้าสี่ ครับ คราวนี้ area area ประเทศนะครับ เราจะใส่เป็นประเทศไทยหรือว่าอะไรก็ได้ มันไม่มีผลอะไรนะครับ จากนั้นให้ทำการนะครับ ติ๊กสามตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง extract ออกมา ให้เราทำการ write ไปเลย โอเคครับ อ่ะ แล้วก็ทำการ reset รอบหนึ่งครับ แล้วทำการ extract ออกมา อ่ะ ดูว่าเป็นไอตัวเดียวกันที่เราเขียนไปหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่เปลี่ยนยังไงก็ให้มา test เอส เอ็น ตัวนี้ อ่ะ สมมุติว่า เอส เอ็น นี้ไม่ใช่ตัวที่เราใส่เมื่อกี้ เราก็ใส่ไป สมมุติว่าเป็น สี่เก้า สี่เก้า แล้วก็ อ่ะ เขียน renew test เอส เอ็น ไป ปึ๊บ อ่ะ นี่ขึ้นมาสองตัวนี้ ก็ test ใหม่ เป็น สี่เก้า แล้วยัง โอเค แค่นี้ก็เป็นอันจบสิ้นครับ แล้วก็ยกเม็ด NAND ตัวนี้ออกมาเข้าแก๊ง test นะครับ ถ้าใครไม่มีแก๊ง test ก็จะเสี่ยงหน่อย เพราะว่ามันอยู่หลัง ซี พี ยู นะฮะ แต่นี้ผมก็ไม่มีหรอก ผมก็ใช้หลักสูตรบ้านๆนี่แหละ ยกทั้งวันก็ไม่บวมนะครับ มี ซี เอ็น ซี ก็ไม่ใช้ เสียงมันดัง <laughs> ฮะ อันนี้ก็ทำการ restore นะครับ ถ้าใครเลือกไฟล์บูตไม่ถูกหรือว่าวาง NAND ไม่ดีนะครับ อาจจะ restore ได้ แต่ว่าจะ boot loop นะครับ ก็คือ restore จบปุ๊บ ไม่ยอมทำค่า config มันจะไม่ยอมเข้าหน้า config ให้ ก็จะบูตติด Apple แล้วก็ดับติด Apple ดับติดดับติดดับติดดับอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไม่สามารถเข้า ดี เอฟ ยู ได้นะครับ จนกว่าจะยก NAND ออกมานะฮะ ก็เลือกให้ถูกแล้วกันนะ เลือกเลือกซีรีส์ของเม็ดให้ถูกนะครับ แล้วก็เลือก อ่าโมเดล device ของเราให้ถูกแค่นั้นเอง ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ครับ ก็เดี๋ยว โอ้ยแบตหลุด ทำการเปิดดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้ Nand SanDisk นะครับ SanDisk สิบหกกิกะไบต์นะฮะ เป็น Nand ของ iPad mini นะครับ แล้วก็จะมา test ดูว่า กล้องหน้าหลังกับหัวไหมทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เรื่องการเอียงจอเอ่ยนะครับ ไกโล ไจโร พวกนี้ แล้วก็พวก serial number อีมี่อะไรพวกนี้แหละ partition ก็มีส่วนเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวจะมีอีกเครื่อง อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย iPhone ห้า เอส ไม่รู้ว่า ซี พี ยู บวมหรือเปล่า <laughs> ถ้าบวมมันยกแรมโชว์เลย <laughs> ยกไม่ได้หรอกครับ ฝีมือไม่ถึง อ่ะ โอเค ฟึบ มา มาละ ครับ เข้าไปดูในส่วนของ Wi-Fi ก่อนเลย โฟกัสให้นิดนึง อ่ะ เห็นไหมเอ่ย ไม่เห็น เปิดไฟดีกว่า อ่ะ โอเค ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ iPhone ห้า จะมีอยู่สองตัวนะครับ จะเป็น สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ โฟกัสให้ดูกันเลย เวรกรรม กล้องกลับหัวนี่วะ อ่ะครับ นี่นะครับ เห็นไหม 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 ยิงจอให้ อ่ะครับ อาจจะเห็นเป็น สองสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เอ ก็จะไปดูในส่วนของ น้องมี่นะครับ อ่าครับ เอ็ม ดี เออ ลำบากจังเลย อ่าครับ หกห้าเจ็ด จี เอช เอ นะครับ อ่ะ คุณใช้เน็ตเกิน สิบ บาทอะไรวะ จาก Wi-Fi ยังจะกินเน็ตกูอีกเหรอ ไม่ติดจ็อบเนี่ย อ่าครับ ต่อไปก็ serial serial number นะฮะ serial number น้องมี่นะครับ โอเค ดูกล้อง ดูกล้องหน่อย อ่า เอียง เอียงตั้งและตั้งให้เราไหม นะครับ โอเค ตั้งแล้วนะครับ แนวตั้งนะ อ่า อ่า แนวตั้งนะครับ อันนี้กล้องผมตั้งกลับหัวมันก็เลยกลับหัวกันนะครับ ก็ลองสลับกล้องหน้าหลังดู โอเค กล้อง อันนี้กล้องหน้า อันนี้กล้องหลังครับ ไฟแฟลชไฟแฟลช แฟลชนะครับ โอเคบลูทูธเปิดได้ มันจะมีอะไรให้ test อีกอะไม่มีแล้วมั้ง อ่า test เสียงกันหน่อย test เสียง ดูตาม อเนเซอร์ ฮัลโหลฮัลโหลแล้วเช็คเช็ค test ไมค์ครับ test ไมค์ฮิวอ่ะโอเคนะครับเราจะเห็นว่า ไอตัวเดซิเบลมันขึ้นก็แสดงว่า ระบบเสียงก็ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันหน่อย ฟังเพลงอะไรดี YouTube แล้วกัน เสียงพิงนะครับ ลอง volume volume นะครับ อืม อ่ะ เอ ดี โฆษณา